ฝ่ายค้านเปิด เรื่องว่าจ่ายตังสิบโล นะคนที่ ได้กล่าวถึงได้อ้างถึง สิ่งที่ท่านทำให้ชัดเจนที่สุด อย่าไปทำให้ลึกลับเลยท่านไปแจ้งความที่ดีไอท่านไปแจ้งความที่โรงพัก จะได้รู้ตำรวจจะได้ตามได้ว่า โทรศัพท์มาหาคุณเขาเช็คเบสได้ว่าเป็นใครใครโทรมารีบไปครับอย่ารอช้า ผมก็อยากรู้อยากเห็นเพราะฉะนั้นพูดแบบนี้ใครไม่รู้โทรหา คุณยังไม่รู้ว่าใครโทรหาผมจะไปรู้ได้ไง ใช่ไหมฮะเรามาบอกว่า พูดกว้างๆว่ารัฐบาลจ่ายจ่ายใครจ่ายคุณเหรอ แล้วใครไปคุยกับคุณคุณยังบอกไม่ได้เลยต้องบอกเพราะฉะนั้นชัดเจนเป็นผู้แทนอย่าไปอ้ำอึ้งหรือพูด สามแง่สามงามแล้วทำให้คนคิดมากนะฮะไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์อะไรนะครับผมก็บอกเสียงผมครบ ตั้งแต่วันแรกแล้วยืนยันว่า งบประมาณผ่านได้สบายแล้วทำไมต้องไปจ่ายคุณอีก แปลกจริง คิดค่าตัวแพงเกินไปนะฮะหรือจะมีปัญหากลัวว่าไม่ได้คะแนนเสียงไงเอาชัดเจนนะครับผมท้าคุณไปแจ้งความเลย นะฮะดำเนินคดีเลยนะฮะตามเลยถ้าเป็นคนของรัฐบาลไปเนี่ยผมรับผิดชอบให้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีความจริงและไม่ควรจะพูดสร้างวาทกรรมทางการเมืองประเทศชาตินี้บริหารด้วยวาทกรรมไม่ได้ต้องเอาข้อเท็จจริงมาพูดนะฮะก็ขอร้องว่าพูดแล้วต้องรับผิดชอบความพูดควรไปแจ้งความใครในรัฐบาลอย่าไปเกรงใจครับแม้แต่จะเป็นพรรคผมพรรคไหนผมไม่ไว้หน้านะครับจะตรวจสอบให้เชิญเลยแต่วันนี้ผมไม่รู้ใครโทรหาคุณ ไม่กล้าแจ้งความผมพาไปก็ได้นะครับไม่กล้าไปดีไอ้ใดผมจะพาไป อ่าใจกล้าๆหน่อยถ้าพูดมาแล้วต้องรับผิดชอบในคำพูดของตัวเอง
ในทางกลับกันในส่วนของรัฐบาลเองอะค่ะในเมื่อถูกอย่างเงี้ยจะถูกมองว่าเสียหายจะมีการเอาเรื่องไหมคะ
ก็ ถ้าพูดเลอะเทอะอย่างนี้ไม่มีใครเชื่อหรอกครับเขาพูดเนี่ยว่าใครก็ไม่รู้โทรหาจะเอาให้ตังค์สิบโลถามว่าใครคุณยังตอบไม่ได้เลยใครพูดอย่างเงี้ยไม่ได้เสียหายเราไม่ได้หวั่นไหวเพราะสิ่งที่พูดมาเนี่ยผมไม่เชื่อว่าเป็นความจริงถ้าเป็นความจริงผมว่าฝ่ายค้านไม่เอาไว้หรอกครับอภิปรายในสภาก็ได้แจ้งความดำเนินคดีก็ได้ตรวจสอบให้ได้ว่าเป็นใครใครโทรมาเป็นคนของใครผู้ช่วยสสหรือสสผู้หญิงคนไหนที่โทรหาคุณอ่ะ อยากรู้เพราะนั้นก็อย่าปิดบัง ขอให้ชัดเจนหน่อยเพราะพูดอย่างนี้ก็ไปพูดให้คนอื่นเสียหายให้คนไปมองว่ามันจริงหรือไม่จริงก็จริงไม่จริงคุณเป็นผู้แทนก็พิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบสิ
ท่านประธานถามนิดนึงว่าตอนนี้ในในพรรคค่ะได้มีการเตรียมรับคำวินิจฉัยของศาลยังไงไหมคะเพราะว่าเห็นเอ่อเมื่อตอนช่วงประชุมอะค่ะสสเองก็ยอมรับว่าหวั่นไหว หรือกังวลกังวลมากกว่านายกด้วยซ้ำอะค่ะ
ในพรรคเพื่อไทยไม่มีใครหวั่นไหวในวันที่ยี่สิบเก้าทุกคนกำลังใจดีหมด เราเชื่อมั่นที่นายกได้ พูดจานะเป็นการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองรักษาชีวิตคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาในขณะนั้นซึ่งอยู่กันหลายหมื่นคนถ้าไม่กลับมาในขณะนั้นนะจะเกิดปัญหาถ้าปิด ชายแดนแล้วเขาบอกปะทะทันทีเราก็ไม่อยากให้พี่น้องเราที่ไปลงทุนทั้งธุรกิจและไปทำงานที่นั่นจะต้องได้รับความเดือดร้อนจะต้องถูกรังแกเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายกพูดเพื่อประวิงเวลาเนี่ยเราเชื่อมั่นว่า โดยเจตนาบริสุทธิ์ไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนไม่ได้กังวลใจในเรื่องนี้เลยมีแต่พวกเราคิดกันล่วงหน้าว่าหลังจากปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้นแหละต่อไป ท่านรักษาการนายกจะเล่นเรื่องอะไรต่อนะนี่นอกระบบมาไหมอะไรเราต้องทำเงินหมื่นก็ออกแล้วในถามพวกนี้ดีใจกันหมดนะฮะที่จะไปช่วย ข้าวนาปรังทุกคนก็มีความหวังในการทำงานว่าเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรานายกทำเนี่ยไม่ได้ทำให้พวกเรากังวลเราคิดแต่ว่าจะทำอะไรให้ต่อไปเนี้ยเรื่องพืชผลทางการเกษตรก็เห็นนายกพูดมาว่าจะต้องเร่งรัดดูแลแก้ไขให้ทันท่วงทีและแก้ปัญหาพี่น้องเกษตรกรสิ่งพวกนี้เราคิดในเรื่องที่จะทำงานให้เกิดประโยชน์มากกว่าไม่ได้กังวลเลยครับ
ไม่ ไม่มีแผนสำรองอะไรเหรอคะเขาเขาฟังพยานแค่ปากเดียวเองนะ
ไม่ไม่ต้องสำรองถึงขนาดนั้น ก็ก็ไม่เป็นไรผมเชื่อมั่นว่านายกโดยเจตนาบริสุทธิ์ไม่ได้กังวลอะไรเลย แผนสองแผนสามที่คุณว่าก็รู้อยู่แล้วยังไงอ่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เป็นของพรรคเพื่อไทยอยู่ดี ใช่ไหมท่านชัยเกษมก็ยังอยู่ไม่ต้องไปกังวลคนอื่นนะรอก่อน รอไปสมัยหน้าก่อนสมัยนี้คุณไม่มีโอกาสแล้ว
อืมไม่กลัวขั้วเปลี่ยนเหรอคะพี่
ไปเปลี่ยนทำไมอยู่ทุกวันนี้ทุกก็อยู่กันได้ไม่ว่าเสียงปริ่มน้ำปริ่มน้ำไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วว่าจะไปเปลี่ยนอะไรก็รอท่าน ถ้ามันเกิดปัญหาก็มีของพรรคเพื่อไทยอยู่ ก็ตามหลักเกณฑ์ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจนไม่มีใครไปทำอะไรนอกเหนือจากนี้ คนอื่นรอก่อนสมัยหน้าก็ว่ากันใหม่ทำดีแล้วประชาชนจะเลือกกลับมา